สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะครับ มารีวิวในส่วนของจอตรงรุ่นนะฮะของ Ford XLT นะครับ มาใส่กล้องรอบคันนะฮะ มาดูกล้องรอบคันกันก่อนนะฮะ จะเป็นแบบตรงรุ่นเลยนะฮะนี่เป็นรูป Ford เลยนะฮะ สวยมากเลย นี่ฮะเป็นแบบ 3D นะฮะ ระบบมุมมองนะฮะ สามารถเลือกได้มากมายฮะนี่ชัดมากเลยนะครับ เป็นกล้อง Full HD นะฮะนี่ฮะ หรือจะเปลี่ยนเป็น 3 2D ก็ได้นะฮะ เราสามารถเลือกเป็น 2D แบบนี้ก็ได้ ผมชัดที่สุดตอนนี้นะฮะ ตัวนี้เลย นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว ระบบYouTube นะฮะ เล่น YouTube ได้นะครับ แล้วก็สามารถเล่นในส่วนของ Play Store ได้นะครับ เล่นในส่วนของ YouTube Band ได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ตัว Google Map นะครับ อันนี้เป็น ระบบทีวีออนไลน์นะครับ เป็นกรอบตรงรุ่นสวยงามมากนะฮะ ระบบ control พวงมาลัยนะฮะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ นี่นะฮะ สามารถใช้งานได้นะครับผม ใส่เกียร์ถอยให้เหยียบเบรกให้หน่อยครับ เหยียบเบรกนะฮะปึ๊บนะครับ ภาพตัดเป็นกล้องถอยให้เลยนะครับ ผมใช้งานง่ายมากเลย ถ้าใครใช้ในส่วนของ Ford XLT นะฮะ Ford Raptor Ford Everest นะฮะ มาใส่จอตรงรุ่นของ HDM ตัวนี้ได้เลยครับ 360 สวยมากมากนะฮะ เป็นแบบ 3D แบบนี้เลยครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ